เลือดของพี่มันสีเขียวแต่ใจเพียวๆของพี่มันสีแดง มันสูบฉีดเต้นแรงรักน้องแก้มแดงเข้าไปเต็มใจถึงพี่เป็นแค่พลทหารแต่ขอยืนกรานว่ารักของพี่ยิ่งใหญ่ แต่มันจนที่ใจไม่รู้ทำไงให้เธอหันมอง ฝึกแต่รบไม่เคยฝึกรักไม่รู้มันหนักมันหนาแค่ไหน ไม่รู้รักมันฝึกอย่างไรขอร้องสามวัยมาช่วยฝึกใจให้ที มาฝึกกับพี่ได้ไหมฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน ให้เราก้าวไปพร้อมกันไปสู่วันที่พี่ได้ฝันเอาไว้ มาฝึกกับพี่ได้ไหมฝึกให้หัวใจของเรามันรักกัน เอาเกียรติพี่รับประกันขอยืนยันพี่ไม่มีวันเปลี่ยนใจ เอาเกียรติพี่รับประกันขอยืนยันพี่ไม่มีวันเปลี่ยนใจ มาฝึกกับพี่ได้ไหมฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน ให้เราก้าวไปพร้อมกันไปสู่วันที่พี่ได้ฝันเอาไว้ มาฝึกกับพี่ได้ไหมฝึกให้หัวใจของเรามันรักกัน เอาเกียรติพี่รับประกันขอยืนยันพี่ไม่มีวันเปลี่ยนใจ พี่รับประกันขอยืนยันพี่ไม่มีวันเปลี่ยนใจ
สามเก้า หนึ่งสอง ออกไป สามสี่ หนึ่งสอง สามสี่หนึ่ง ชาติยับไทยทหารคนซ้ายเอ็ดสองเรียบ
สวยจังเลยครับวันนี้ โอ้ผู้กองทำไมสวยวันสวยคืนจังเลยครับ ผู้กองครับ
กำลังจะไปหาผู้กองบนห้องพอดีเลยครับ
อ่ะได้รายงานมาแล้วเหรอจ๊ะ
ครับ นี่เป็นเอกสารจัดซื้อจัดจ้างเวชภัณฑ์ยังไงผู้กองช่วยดูรายละเอียดด้วยนะครับ
อืม งั้นเดี๋ยวฉันจะดูพิจารณาเสร็จแล้วก็จะเซ็นออกมาไปที่หลังนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่เจ็บหรอก เฮ้ยจะไปโรงพยาบาล จะถึงแล้ว
อ่ะแล้ว มีอะไรอีกหรือเปล่าไงเดี๋ยวฉันจะเซ็นออกมาไปให้แล้วกัน
อ๋อรู้สึกว่าพันตรีนายแพทย์สุริสารกำลังรอผู้กองอยู่บนตึกนะครับ
เจ็บนิดเดียวนะ เจ็บเหมือนมดกัดนะหมูทอง โถ่ หมูทอง อดทนหน่อยสิ แล้วอย่างเงี้ยจะไปล็อกกับใครก็ได้
โอ้ยไปล็อกกับใครล่ะโอ้ยไปล็อกกับข้าศึกข้าศึกมันไม่ได้เอาเข็มมาไล่จิ้มก้นอย่างนี้นี่ครับ
โธ่เอ้ยเจ็บที่ไหนกันเล่า ร้องไปได้ อะไร
เอา
เอาเอาเอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นเตียงขึ้นเตียงเลย
เฮ้ย เอาเอาเอาขึ้นเตียงก่อนขึ้นเตียงก่อน
โอ้ย
เฮ้ย
อย่าไปอีก
นี่มันไปโดนอะไรกันมาวะเนี่ยฮะ
ตกหอครับ
ตกหอ ไอ้เวรเอ้ย แล้วพวกมันเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ ตอนนี้ที่เห็นนะก็หัวแตกอ่ะ แล้วอาการตรงอื่นก็ต้องดูก่อนน่ะ
แม่
ไม่รู้ว่าขาหักหรือว่าซ้อนนะเนี่ย
นั่นน่ะเท่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องแหกปากร้องเลยแค่หัวแตกขาหักไหล่ล้าวแค่นี้มึงร้องแล้วโทจะโดนเข็มจิ้มก้นอย่างข้าเลยไปอย่างยังไม่ว่าเลยเอ๊ะไม่มีความอดทนเลย
นี่
ดีครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวดูสิ
ไม่ต้องร้อง
ตกหอมาค่ะ
งั้นเดี๋ยวทำความสะอาดบาดแผลไปก่อนกันแล้วกันนะ นี่ใจเย็นไปนะพ่อหนุ่ม ไหนดูสิเป็นไร เจ็บไหม หายใจลึกๆนะหายใจลึกๆ เราไม่เป็นอะไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะให้พยาบาลจัดการต่อนะ แล้วก็นอนนิ่งๆอย่าขยับตัวล่ะ
อ้าว ผู้พัน
ทหารกองนี้นี่โชคดีจังเลยนะครับผู้กอง ถ้าเกิดว่าผู้กองต้องลงมาดูแลเองอย่างนี้อยู่ทุกครั้งแล้วก็ผมว่าผู้กองคงไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะครับ
แหม มันก็ไม่ได้ทุกครั้งหรอกนะคะ แต่ถ้าเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้อะค่ะ
แล้วคราวนี้เป็นอะไรอีกล่ะครับเนี่ย โดนประตูหนีบหรือโดนยาคาบาดครับ
ตกจากที่สูงค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยจะทิ่มทะลุส่วนอื่นหรือเปล่าอะ แล้วอีกอย่างนะคะ กะอีกแค่ทหารเกณฑ์คนเดียวเนี่ยนะคะ นี่ผู้พันคะ เขาไม่ใช่ตัวคนเดียวนะคะ เขาไม่เป็นพ่อของใครบางคนเขาก็ต้องเป็นลูกใครสักคนหนึ่งนี่แหละค่ะ
นี่ผมพูดผิดอีกแล้ว ทำยังไงเพื่อเป็นการขอโทษดีล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงอาหารกลางวันผู้กองแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนด้วย
เออแล้วถ้าดิฉันตอบว่า ไม่ดีได้ไหมคะ
ไม่ใช่ไงเดี๋ยวทานข้าวไปด้วยจะได้คุยเรื่องงานไปด้วยไงครับจะได้ไม่เสียเวลา โอเค เชิญครับ
ความรู้สึกเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกนะในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เขาว่ากันด้วยหลักฐาน หลักฐานใครอ่อนก็แพ้ไปสิ
ไอ้เนี่ยไอ้ที่โกงมันไปที่บ้านว่านะไปที่บ้านแล้วอีก็ขอขอไปสัญญาอ้วนเลย อีก็ไปสัญญาว่าฝ่ายเราแกเป็นหนึ่งหลัง แล้วว่าจะที่ไหนเรื่อง
นี่ลือใส่ความว่านะเดี๋ยวโดนข้อหาหมิ่นประมาทอีกกระทงนะ
ขออยู่ในความสงบนะครับ
โกงว่าทำไม
มีทุกอย่าง
ศาลขออยู่ในความสงบนะครับ
ทุกอย่างเลย
ศาลขออยู่ในความสงบนะครับมิฉะนั้นจะสั่งขังนะครับฐานละเมิดอำนาจศาล ขออยู่ในความสงบนะครับ
ไอ้ขี้โกงมึงไอ้ขี้นานละไอ้ควายไอ้แล้ว
นี่เด็กไม่
เดี๋ยว
นี่ใครมันควายกันแน่วะดูดิโง่กว่าคิดดูดิ
ไอ้หน้าด้านไอ้ขี้โกงแกรังแกคนไม่มีทางสู้
หุบปากเลยนะ
ไม่หุบ
นี่นึกว่าเป็นผู้หญิงแล้วจะทำอะไรไม่ได้ยังไงฮะ
มาดูแล้วมาดูไอ้คนขี้โกงมันหน้าด้านมันรังแกผู้หญิงยังรังแกคนแก่อีก
บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
มาดูแล้วมาดูคนขี้โกงมันหน้าขี้โกง
หยุดเลยไม่ต้องมาชี้หน้า
นักข่าวอยู่ไหนมาถ่ายหนังสือแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวโดนเลย เฮ้ย นี่หมดเวลาแล้วเว้ยไม่เกี่ยวกับทนายแล้วนอกศาลแล้ว
ก็ใช่สิ นี่มันเรื่องของคนไง
เฮ้ย โอ้โหไป
ผมว่าแปะไปแจ้งตำรวจดีกว่านะ
ปล่อยว่าทำไมพ่อตำรวจล่ะว่าถึงเป็นอย่างเนี้ย ฮะ เห็นใจว่ามั่งเลย
คุณครับ ผมว่า คุณพาคุณพ่อคุณกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ
กลับบ้านก่อนแล้วกันไป
ไอ้พันนั่นแหละไอ้มาดสุดที่รักของฉันเนี่ยนะมันพูดอยู่เสมอเลยว่ามันจะเป็นคนดีซี่สุพรรณเนี่ยนะอ้าว
แต่ถ้าว่าเป็นฉันนะลุง ฉันเนี่ย เลือกที่จะเป็น
เอา
คนรวยดีกว่า
เออ
ดีด้วยก็รวยได้
เออ
ไอ้พันมันไม่เคยพูดนี่ว่ามันจะไม่รวย เอ็งลองคิดดูสิโอ้ โห นี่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 
นั่นนั่น
ที่นาของข้านะสุดลูกหูลูกตาแล้วอย่างเงี้ยไอ้พันมันจะไม่รวยเหรอเว้ยฮะ
อืม อืม
เอ้ยพูดผิดพูดใหม่ได้นะเว้ย ที่นานี่มันของใครกันแน่วะฮะหัวงอกกันนั่งอยู่นี่ทั้งคนนะเว้ย
ก็แม่ จะอยู่ไปอีกนานสักเท่าไหร่
อืม
ไอ้หมา
เอาจ้า
เอ็งฟังนะเมียเอ็งนะมาแช่งข้าน่ะ
เอาหนาแม่ก็ฮือแม่ก็เฮ้อแม่ก็ฮือช่างเขาเถอะนะ
นี่นี่ย่า
ฮะ
พูดก็พูดนะ ฉันว่าย่าน่ะ ยกให้พันมันเถอะ เผื่อว่าฉันจะได้ค่าตงบ้าง
อืม
เรื่องอะไรวะข้าจะไม่ยกให้มันนะฮะ
อืม
ข้ายังไม่ตายนี่หว่าขืนยกให้พันไปนะเหรอทุกคนก็มาตอบมาตอบมันจนกระทั่งไม่มีเหลือได้เลยไม่ว่าแหละ
อืม
ย่า
อะไร
ขี้งก
อืมนี่ขี้งกขี้งกปู้ขี้งกปู้ขี้งกย่ามึงอะสิ
ไอ้ ดีดีสมสมเลย
ถ้าหากว่ามึงไม่ได้บ้านนี้คุ้มหัวมึงนะบ้านนี้มึงไปอยู่ในคุกนานแสนนานแค่ไหนแล้วนะ
อืม
คนหนึ่งเขาก็เมีย คนหนึ่งเขาก็แม่
เอา
พอลงใครไม่ได้ก็มาลงที่ไอ้อ่ำนี่แหละ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยนี่ทหารเมื่อกี่ปีแล้ววะ
โอ้ย
คราวหน้าอย่าพูดจาหยาบคายอย่างนี้นะ
อืม
ก็ตบกับบ้านหรอก
อืม ไม่ นี่ไอ้อ้ำเดือนหน้านี้นะเขาจะมีการเกณฑ์ทหารกันนะเองก็เข้าไปรายงานตัวเข้าให้มันเรียบร้อยเป็นทหารทหารไปให้มันดี
อืม
ดีกว่าดีไม่ดีถ้ายังอยู่ที่นี่ถ้าหากว่าตำรวจเขารู้เข้าสวยขึ้นมานะเขาห้าว่าฆ่าให้ที่ซุกหัวโจรละยุ่งตายห่าเลย
อืม
อะไรก็มึง
อะไร
ลุงก็ช่วยฉันก่อนสิฉันยังไม่พร้อมไม่เข้าใจเหรอ
ฮะ เองไม่พร้อมเองติดอะไรวะฮะไอ้อ่ำ
ติดอะไรครับ
หืม
ฉัน ฉันติดนักร้อง
น้อย
อะไรอะไรอีก
ไม่
อะไรอีกล่ะ
พูดออกมาได้ยังไง โธ่ นึกว่าอะไรใหญ่โตเอา
เอาเอาเข้าไปกระแตะเข้าไป
ลุง ฉันขอพูดเป็นการเป็นงานเลยนะ
เอาว่าไปเลยครับ
ช่วยยัดให้หน่อยไม่ได้เหรอ
ฮะ
นะ
มาสิมา อาปากกว้างๆจะยัดให้
ยัดเงินนะยัดเงินนะ โหคนบ้านนี้เป็นไรก็ไม่รู้พอไม่พอใจขึ้นมานะก็มาตีวัวกระทบข้าเรากับไอ้อ่ำนี่แหละ
ไอ้อ่ำข้าอยากจะรู้เป็นทหารนะมันแค่แค่สองปีเท่านั้นเอง
แค่สองปีเหรอย่า ย่าไม่รู้อะไร
ทำไม
ผิวดีๆของฉันเนี่ยมันจะเสียเข้าใจไหมย่า นี่ดีนะ ดีว่าตอนเด็กๆเคยทำนามาบ้าง
ถุย
กูจะอ้วกว่ะ
นี่ ไอ้อ้ำอย่างมึงอะนะอย่าว่าแต่แดดเลยไฟคอกอะมึงยังไม่ดำเลย
นะช่วยหน่อยนะ
ไม่ บอกว่าไม่ก็ไม่แต่มึงนี่ก็คนนึง ลูกก็ไม่ใช่ร่างก็ไม่เชิง กินบนเรือนนะแทบจะมาขี้เลอะเทอะนี่แหละ ต้องทำอย่างนี้ได้ไงไปเลยไปห้างๆเดี๋ยวชิวชิวชิว ไปไป
นี่ลุง คนนะไม่ใช่สุนัข
เอา แล้วมึงมาทำตัวอย่างนี้ไม่ให้ไร
ก็ได้
เอา
ก็ได้ ไม่มีใครคิดที่จะช่วยไอ้อ่ำใช่ไหม
อืม
ทำไม
ถ้าหากว่าไม่มีใครคิดจะช่วยไอ้อ่ำแล้วก็ไอ้อ่ำก็จะขอแช่ง
นี่ น้ำหน้าอย่างมึงอะนะจะแช่งอะไรไว้อ้ำ
แช่งอะไรมึงแช่งอะไร
ฉันจะแช่งให้ไอ้พันมันโดนทหาร
มึงเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่
นี่มันเลยแช่งอะไรไม่แช่งมึง ไม่ จริงๆเลยป้าไม่ได้เป็นมงคลเลยพูดออกมาได้ยังไง พัดโธ เอา แล้วนี่แม่จานนับอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย พ่อเอง
เออ
นี่ นี่มันครบแล้วนี่
ครบอะไร
ที่ไอ้พันมันจะผ่อนผันไม่เป็นทหาร ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย